สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้เรากำลังดูละคร ละครสั้นเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวละคร ก็มีหลายตัวด้วยกัน แต่มันเป็นละครทางด้านการเมืองนะครับไม่ได้ละคร ด้านรักๆใคร่ๆนะครับ แต่มันดุเดือดเผ็ดมัน ยิ่งกว่าละครนะครับ ผู้ที่ทำการมอบรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณหงส์ทองคำ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลอะไรก็ไม่รู้แหละครับ ที่เกี่ยวกับการแสดงเนี่ยแหละครับควรจะมอบให้ บุคคลหลายคน ที่อยู่ในละคร โรงใหญ่โรงนี้ครับ หลังจากที่นายกอิงโดน หยุด ทำหน้าที่ไม่ได้โดนหยุดหรอกครับหยุดไป ออกไปเลยครับ สิ่งที่นายกอิงทำนะครับ พี่สาวของเธอ ออกมา พูดถึงเรื่องนี้แบบ ประทับใจผมมากๆเลย นะ พี่สาวของเธอว่าไงครับ พี่สาวของเธอว่า นางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์นี่คือพี่สาว ของนางสาวแพทองธารชินวัตร เขาโพสต์ในอินสตาแกรมนะครับหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธาร พ้นจากตำแหน่ง นะและระบุไว้ด้วยเป็นประวัติศาสตร์ในอินสตาแกรมเธอ เป็นการบันทึกข้อความนะครับ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกหนึ่งวันที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป จากมุมมองของเอม ความเข้มแข็งและแข็งแกร่งของใจต้องขนาดไหน ถึงจะรวบรวมสติเดินลงมาพูดสดจากใจ การจัดการอารมณ์และย่อยสิ่งต่างๆในช่วงเวลาไม่กี่นาทีมันช่างน่าทึ่ง การพูดครั้งสุดท้ายที่ทำเนียบรัฐบาลของนายกในดวงใจ ยังคงมีแต่ความจริงใจเหมือนทุกๆครั้ง สำหรับเราที่ยืนฟังอยู่ข้างๆนั้น มันท่วมท้นและกินใจสง่างาม จนนาทีสุดท้ายที่ก้าวออกจากทำเนียบ คุณค่าและความดีในตัวของน้อง ไม่ได้ลดลงหรือจางหายไปไหน ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนคุณค่าและความมุ่งหวังเจตนาดีของน้องไปได้แต่กลับยิ่งทำให้เราได้มีประสบการณ์ได้มีโอกาส ผ่านบททดสอบของชีวิตที่ท้าทาย แล้วท้าทายอีก นี้ และเพิ่มความแข็งแกร่งให้ใจเราไปอีกอะไรจะเกิดแล้วย่อมดีเสมอ นะ เขียนดีมากนะครับผมและพูดถึง น้องสาวได้ดี มากๆเลยทีเดียว ผมก็เลยคิดตามไปด้วยไงว่า เออ ใช่ไหมอยู่ๆก็นั่งฟัง ตุลาการตัดสิน ก็นั่งอ่านอ่านอ่านมันยาวมากนะ แรกๆก็เหมือนจะดีนะพูดถึงความสุจริต ดีปุ๊บ ผมก็ใจก็พองแล้วโอเคเว้ยรอดไปเปาะหนึ่งแล้วเว้ย แล้วก็มาถึงจริยธรรมพอพูดไปสักไม่กี่ประโยค รู้แล้วว่าโดนแน่ คิดดูสิ ช็อกไหมว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เกือบปีครับ อยู่ๆต้องออกครับ แม้จะทำใจไว้บ้างแล้วก็ตาม แล้วหลังจากนั้นต้องเดินลงมาเพื่อที่จะมาให้สัมภาษณ์ มาทอล์ก โดยไม่มี อะไรวะเขาเรียกอะไร โน้ตบุ๊กอะ ไอแพด ไม่มีบันทึก ผมอยากถามพวกมึงหน่อย ไอ้พวกปากเก่งทั้งหลายที่เคยด่านายกรัฐมนตรี ว่าอ่าน iPad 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 อะ ตอนนี้พวกมึงหายหัวหดหัวไปตรงไหนมึงไม่ได้หดหัวหรอกมึงออกมาซ้ำเติมเขาอยู่แล้วล่ะ แต่ มึงไม่เห็นพูดเรื่องนี้เลย มึงไม่เห็นชื่นชมเรื่องนี้เลย มึงเห็นไม่เห็นพูดเลยว่าบทความที่เขาพูดจากใจน่ะ มันสูงส่งขนาดไหน พวกมึงก็ได้โจมตีกันไป ด่ากันไปสมน้ำหน้ากันไป แล้วมึงก็มีความสุขมึงก็กลับบ้าน มึงก็ไปโดนเมียด่าที่บ้าน มึงก็ไปโดนเมียบ่นที่บ้าน มึงก็มาระบายออก ในสื่อโซเชียล นั่นแหละครับ ถือว่าดีมากๆเก่งมากๆนะ แล้วหลังจากนั้นก็มี การ แถลงข่าว ของ คุณภูมิธรรม ก็รวมกันหมด มานั่งแถลงข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังอยู่ครบ แต่ผมก็ทำแม่งแล้วในวันนั้นว่าพรรคกล้าธรรม แม่งหายหัวไปไหน ปรากฏว่าไม่ได้หายหัวไปไหนหรอกครับ ไม่มาไม่เอาด้วย แล้วก็ไป ไม่ได้โผล่ยังอยู่พรรคกล้าธรรม หลังจากคุณอนุทินไปหาพรรคประชาชนไปคุยกัน หัวหน้าเท้งเรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาพรรคกล้าธรรม ไปคุยกับหัวหน้าพรรคกล้าธรรมอาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่มก็ ตกลงปรงใจที่จะมาช่วยมาอยู่ข้างพรรคภูมิใจไทยมาดันให้ คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีเปิดแถลงข่าวแล้วก็มีไอ้งูเห่า ซึ่งมันเป็นอดีตอธิบดีหาเหวอะไรก็ไม่รู้ล่ะ มีคนเคยเตือนแล้วนะว่าไม่ควรเอามันมา ลงสสในพื้นที่นะ ไม่เชื่อ นี่แหละครับตอนนี้แม่งแผงฤทธิ์เลย มันย้ายมาอยู่ กับ พรรคภูมิใจไทยโดยแม่งเสียมารยาทมากๆเพราะมันยังเป็นสสอยู่ แล้วมันก็พูดจาให้ดูดีมีชาติตระกูล ไอ้นักการเมืองพวกนี้นะครับผมจะบอกให้นะครับ อย่าไปฟังมันมากเลยครับ มันมีเป้าอะไรไว้ในใจปุ๊บมันก็พูดสนับสนุนเป้าที่มันไว้บางทีเราลงเคิมคำพูดกับมันแต่จริงไม่ใช่หรอกครับก็เพื่อประโยชน์ของพวกมันทั้งนั้นแหละ เป็นที่น่าผิดหวังมากๆมา จริงๆแล้วผมหวั่นใจพรรค ลุงตู่ พรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ปรากฏว่า หัวหน้าพีรพันธ์ก็อยู่ เลขาก็อยู่ ข้างรัฐบาลเก่า ก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น ก็ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย ก็พาสมัครพรรคพวกแก๊งเขาไปด้วย แล้วก็นอกนั้นก็ยังอยู่ครบ นะ โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ หัวหน้าเฉลิมชัยจะเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรค แล้วก็ รัฐมนตรีชัยชนะก็ยืนยันว่า ไม่ได้ถูกพรรคภูมิใจไทย ทาบทาม แล้วก็ รัฐมนตรีเดชอิศก็บอกว่าประชาธิปัตย์ยังเหนียวแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กับเพื่อไทยไม่พลิกขั้ว นี่ของจริงเว้ย นักเลงจริงเว้ย หัวหน้าเฉลิมชัย คุณเดชอิศคุณ ชัยชนะ นี่เป็น นักการเมืองด้วย แล้วก็ ยังเป็นนักเลงด้วย นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้ประชุมคอรอมอแล้ว คุณภูมิธรรมเรียกประชุมคอรอมอแล้วคอรอมอก็มีมติแต่งตั้งให้คุณภูมิธรรม ไม่ได้แต่งตั้งหรอกมีมติให้คุณภูมิธรรมเป็น ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีแล้วก็หมอมิงก็จะเป็นเลขา นายกรัฐมนตรีที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยแต่พรรคกล้าธรรม ลาการประชุม ไม่กล้าโผล่หัวมาไม่กล้ามาสบตาไม่กล้ามาเจอคอรมอชุดนี้ ก็ยังแบบว่ายังอายๆอยู่ ไม่เป็นไรนั่นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่ากลุ่มที่ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยนะครับ คิดผิดครับ คิดผิดจริงๆครับ นอกจากจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีตามที่ต้องการแล้วเพราะตำแหน่งรัฐมนตรีมันเยอะมากๆในเมื่อพรรคประชาชนไม่เอาพรรคประชาชนจะเป็นฝ่ายค้าน แสดงว่าโอ้โหเหลือโควต้ารัฐมนตรีเยอะเยอะจริงๆ แต่ละพรรคนี่โอ้โหก็จนได้รัฐมนตรีกันเป็นกอบเป็นกำแม้จะสี่เดือนก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เพื่อเกียรติของวงตระกูล อ่า ไม่เป็นไร ก็ใครที่ไม่มีสิทธิ์แม่งจะมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้เป็นเพราะว่าแม่งเยอะเกิน ไม่รู้จะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรี มันแบ่งกันเยอะมาก <coughs> ก็เลยได้โอกาสนะครับชาตินี้ทั้งชาติได้เป็นรัฐมนตรีสักสี่เดือน ก็ไปเกียรติกับวงตระกูลแล้วครับ แต่คุณหารู้ไหมว่าไอ้รัฐมนตรีเนี่ยตอนมันหมดอำนาจหมดตำแหน่ง มันก็ไม่ได้มีใครสนใจหรอกครับผมเจออดีตรัฐมนตรีหลายคนหลายท่าน หมายังเมินเลย <laughs> จริง หมาเมิน พอคนเดินมาเจอปุ๊บหลบอ่ะ บอกไอ้ทำไมไปหลบ อดีตรัฐมนตรีอ่ะ บอกกูเขียนยกมือไหว้มันไอ้เหี้ยตอนมันเป็นรัฐมนตรีแม่งไม่เคย ทำเหี้ยอะไรเลยไม่เคยมีประโยชน์เลยไม่เคยช่วยเหลือเหี้ยอะไรกูเลยกูหลบดีกว่าเจอกันก็ต้องยกมือไหว้แม่ง เขาพูดอย่างนี้ครับ ทำไมผมว่าพวกนี้จะต้องผิดหวังครับเพราะว่า คุณภูมิธรรมออกมา หรือเขาไปคุยกับหัวหน้าเท้งแล้วก็ไม่รู้นะ อะไรก็ไม่รู้เขาก็จะคุยกันเขาก็ยับรับได้นะไอ้สามข้อของหัวหน้าเท้งเนี่ย ที่จัดการเรื่องเขตแดนปัญหาชายแดน ประเด็นแรกประเด็นที่สองเรื่อง เกี่ยวกับ ทำประชาพิจารณ์เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ และประการที่สามก็คือสี่เดือนต้องยุบสภา คือพรรคภูมิใจไทยทำได้พรรคเพื่อไทยก็ทำได้เว้ย ก็เอาเว้ย กูก็ยังอยู่อีกสี่เดือนเว้ย อ่ะ แล้วผมถามหน่อยว่าหัวหน้าเท้ง จะเลือกใครระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย กรณีพรรคเพื่อไทยก็มีปัญหากัน ที่เคยจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็อยู่ๆก็ แยกตัวไปถีบพรรคประชาชน และไปร่วม ตั้งรัฐบาลโดยไม่เห็นหัวพรรคประชาชนนั่นก็เป็นความแค้น แล้วพรรคภูมิใจไทยอ่ะ พรรคภูมิใจไทยก็ด่า พรรคประชาชนในสภาเรื่องเกี่ยวกับ หนึ่งหนึ่งสองด่าแบบเสียเสียหายหายด่าแบบเสียหมาเลย ก็มีความแค้นทั้งคู่ พรรคประชาชนก็ต้อง คิดเอาว่า กูจะอยู่ข้างไหนดีวะกูจะเลือกใครวะกูมีตัวเลือกตอนนี้กูเป็นพระเอกเว้ย ถ้าเกิดรัฐมนตรีภูมิ ทำ ดีลสำเร็จกับหัวหน้าเท้งก็ได้กลับมาเป็น นายกรัฐมนตรีอีกภายใต้การนำของอาจารย์ชัยเกษม แล้วก็โควต้ารัฐมนตรีแม่ก็โคตรเยอะเลย และคนที่อยู่คนที่อยู่ด้วยกัน ก็จะ ได้รัฐมนตรีกันทั่วหน้าเพิ่มกันไปพรรคละอีกตั้งหลายคน แล้วก็ไม่มีพรรคก้าวไกลเอ้ยพรรคก้าวหน้าเอ้ยพรรคกล้าทำ พรรคกล้าทำก็ไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็คุณสุชาติชมกลิ่นก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว ไม่ได้เป็น นั่นแหละครับ ผมจะบอกว่า นายกทักษิณไม่ได้โง่เง่า กว่า คุณเนวินชิดชอบหรอก ไม่ คุณภูมิธรรมก็ไม่ได้โง่เง่ากว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหรอก ก็เก๋าเกมกันทั้งคู่และมันก็ยังมีเวลา อีกก่อนที่จะ โหวตนายกรัฐมนตรี เพราะคนที่ตัดสินใจไปก็คือพลาดครับ หนึ่ง ไอ้พรรคเพื่อไทยสิบกว่าคน มึงก็หมดอนาคต อาจจะไม่หมดอนาคตก็ได้ แต่มึงก็หมดอนาคตกับพรรคเพื่อไทยละ เขาก็ดีดมึงออกไปแล้วไม่อยู่ในสารระบบละ แล้วก็ พรรคกล้าธรรมนี่จบไปเลย พรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ครบแล้วนายกทักษิณเขาก็ไม่ครบผู้กองธรรมนัสละ จบไปเลย นะ แล้ว ถ้าเกิด พรรคเพื่อไทยทำไม่สำเร็จ ที่ผมจั่วหัวว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลฝันกลางวัน ถ้าเกิดพรรคประชาชนเอา พรรค ภูมิใจไทย ปฏิบัติ หน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์ยุบสภาได้ ก็ยุบสภาก็จบ จบข่าว วิธีการยุบสภานะครับ ก็ประกาศยุบสภา ก่อนก็ได้นะ แล้วก็ทำหนังสือไปถึง สำนักพระราชวังนะครับจะต้องเป็นพระราชกฤษฎีกา แล้วในหลวงท่านต้อง ลงพระปรมาภิไธย เพื่อ ยุบสภา อันนั้นก็อยู่ที่ขั้นตอนนั้น คุณภูมิธรรมก็จะต้องทำแบบนั้น ไอ้คนที่มาพูดอะนะ ยุบได้ยุบไม่ได้ยุบได้ยุบไม่ได้ผมไปเช็คแล้วนะ เช็คทุกตัวเลยนะ มึงก็ไม่ต่างอะไรกับผมหรอก มึงไม่ต่างอะไรกับกูหรอก คือ ก็มโนทั้งสิ้นนะครับเพราะมันยังไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย การที่นายกรัฐมนตรี ที่ปฏิบัติคนที่ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี ยุบสภาได้หรือไม่มันยังไม่เคยมี ยังครับ ก็เลยไม่มีอะไรเป็นบรรทัดฐานก็พูดกันไปเรื่อยยุบไม่ได้ยุบได้ยุบไม่ได้ยุบไม่ได้ แต่ตราบใดที่ รักษาปฏิบัติหน้าที่แทนนายก ยุบสภาแล้วก็ทำหนังสือ ถึง สำนักพระราชวังและถ้าเกิดพระองค์ท่านเซ็นมาก็ถือว่าจบไม่ต้องคุยกันละ ไม่ต้อง ไป เช็คแล้วว่ามันเป็นยังไง นั่นแหละครับ ผมถึงว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นผู้ที่ฝัน กลางวันแสกๆครับ ทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ยอมไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ให้พรรคภูมิใจไทยเขาเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีไปเล่า มันมีผลครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสี่เดือนตามสัญญา กับพรรคประชาชน แต่สี่เดือนนี้ทำไม่สำเร็จหรอกครับเรื่องเขตแดนจริงๆไม่ได้เกี่ยวหรอกครับก็เป็นพูดให้มันโกโก้เท่ๆมันเป็นหน้าที่ของกองทัพอยู่แล้ว ส่วนเรื่อง ทำประชาพิจารณ์ นะมันสี่เดือนจะทันไหมอ่ะ ถ้าเกิดสี่เดือนไม่ทันอ่ะ ก็ต้องต่อไปเรื่อยๆเปล่าวะเป็นห้าเดือนเป็นหกเดือนหรือเปล่าวะ หรือถ้าเกิดคุณอนุทินเบี้ยวอ่ะ กูไม่ยอมไม่เอากูยังไม่ยุบอ่ะกูยังมันอยู่อ่ะ ก็ต้องรอ รอ รอเวลาที่ มีการ ประชุมสภาเกี่ยวกับเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างเช่นเรื่องงบประมาณ คะแนนเสียงก็จะไม่พอ เวลาโหวตกันถ้าพรรคประชาชนไม่เอาด้วย ก็ดูแล้วนะครับตอนนี้ดูแล้วนะคือ ฝ่ายของภูมิคุณภูมิธรรมฝ่ายของพรรคเพื่อไทยเป็นต่อครับ ไม่ได้ไม่ได้ต่อห้าสี่สามสองนะเป็นต่อสิบหนึ่งยี่สิบหนึ่งเลยนะกับพรรคภูมิใจไทย อย่าลืมว่าตอนนี้เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นปกติพรรคภูมิใจไทยโดน กระหน่ำโซล่าเซลล์ในเรื่องเขากระโดง โดนในเรื่องหัวสว โดนในเรื่องทำสนามบินส่วนตัวเอาที่หลวง ไปปิดเส้นทาง โดนหลายเรื่องไง ถ้าเกิดไม่มีเรื่องพวกนี้นะ ก็สง่างามแน่ คุณอนุทินชาญวีรกูลก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบสง่างามแน่ ถ้าปล่อยให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี สี่เดือนยุบสภา คุณอนุทินแล้วก็คณะรัฐมนตรีก็ยังรักษาการอยู่จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ มันก็มีผลกับการเลือกตั้ง มันมีผล นึกออกมา ครบสี่เดือนแล้วก็มีผลก่อนครบก็มีผลการโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดการโยกย้ายอธิบดีต่างๆ มันมีผลมากเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ยอม ให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนเพราะมีไม้เด็ดหลายต่อหลายไม้ ด้วยกัน แล้วก็ตัวแปรสำคัญก็คือพรรคประชาชนถามหน่อย จะเลือกใครระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยบอกกูเอาด้วยแบบพวกมึงว่าเหมือนภูมิใจไทยจะเลือกใคร เพราะว่าถ้าไปเลือกพรรคภูมิใจไทยก็จะโดนโจมตีนี่ยังไม่ได้เลือกเลยเลยโจมตีแล้วว่า ไอ้แล้วพวกเขากระโดงแล้วก็พวกไอ้ หัวสวพวกอะไรไอ้มันยังไงยังไงอะไรเนี่ยก็ยังเริ่มโดนแซะแล้วไง พรรคเพื่อไทยเขายังไม่มีอะไรก็นายกรัฐมนตรีก็โดนปลดไปเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ท้ายนี้เดี๋ยวผมจะพูดนิดนึงจริงๆจะพูดมาตั้งนานแล้วแต่พอดีมันเหตุการณ์มันไม่น่าพูด แล้วก็ถ้าเกิดนายกอิงอยู่ก็จะพูดแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดสักหน่อยหนึ่งเพราะก็รับปากกับพรรคพวกไว้แล้วว่าคือการที่คุณภูมิธรรมนะครับบุกไปจับบ่อน ที่ดอนเมืองนะ มันมันก็ มันก็เหมือนกับขี่ช้างจับตั๊กแตนหรือเปล่าวะ คุณภูมิธรรมเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องไปจับบ่อน บ่อนกองแกง บ่อนธรรมดาด้วยตัวเอง แล้วก็ฝากไปถึงกรมการปกครองด้วยว่าคนที่เข้าไปเล่นในบ่อนการพนันนั้น ไม่ใช่โจร ไม่ใช่ผู้ร้าย ไม่ใช่คนที่ เป็นมิจฉาชีพเป็นอาชญากร พวกมึงนี่ไปจับ บุกไปจับ แบบเอาจริงเอาจังใส่ชุดโอ้โหฮาเหวอะไรก็รู้บุกแบบเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่หรอก พวกมึงไม่ใช่หรอกนะกรมการปกครองนะไอ้ที่ไปจับมึงไม่ใช่ มึงให้เกียรติคนเล่นการพนันด้วย บางคนก็มีร้อยล้านสิบล้านพันล้านนะ อย่าคิดว่าเขาเป็นอาชญากรสงครามนะ ถ้ามึงแน่จริงนะไอ้แต่งแต่งชุดนักรบมึงอะ มึงไปลุยกับเขมรนะดีกว่านะพวกมึงไอ้ส่วนกลางนะ มันไม่เท่หรอกนะจับ คนเล่นการพนันมันไม่ได้โก้หรูไม่ได้ยากเย็นส้นตีนส้นมือที่อะไรนะ แม่งกระจอก เออถ้ามึงไปจับอาชญากรที่เขามีสิทธิ์ยิงสวนกับมึง คือถ้ามึงเจ๋งจริงนะมึงเอามาสิบ คน เดี๋ยวกูจะเอาพวกกูสิบคนแม่งก็ รุมกันเลย จะต่อยกันหรือจะมีดคนละเล่มหรือจะปืนคนละกระบอกก็ได้นะถ้ามึงเจ๋งจริงนะไอ้พวกกรมการปกครองนะ ไอ้พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยนี่เตือนไว้ด้วยความหวังดีนะ มันไม่เท่หรอกมึงไม่ต้อง overaction มากหรอกไปจับการพนันเขาวิ่งหนีไม่มีใครเขาสู้มึงหรอก นะอันนี้ก็ฝากด้วย ก็รับปากกับพรรคพวกไปแล้ว ก็ต้องพูดหน่อยนะฝากไปถึงคุณภูมิธรรมเวชชัยด้วยอย่าขี่ช้างจับตั๊กแตน โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อนเพื่อน แฟนคลับเพื่อไทย ไม่ต้องกลัว แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนายกอิงนายกอิงสบายนะครับ โล่ง มีความสุข ตอนนี้ก็คนนอนกระดิกตีนอยู่ที่คฤหาสน์ ที่บ้าน เล่นกับลูก มันมีความสุข มากๆแล้วถ้าถัดไป สักเดือนสองเดือนสามเดือนนายกอิงบอกว่า น่าจะปลดกูแม่งตั้งแต่เดือนแรกเลยกูจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมาน นะ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับคนอย่างนายกอิงก็ยังเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศชาติ ถึงเวลาถึงโอกาสเขาจะลงมาช่วยเองแล้วก็ไปฝากพวก ที่โจมตีเขาเขาจบแล้วเขาแพ้แล้วมึงอย่าซ้ำเติมเขาเลยนะ มึงอย่าเชื่อกู อย่าซ้ำเติม อย่า เอาเวลาที่จะซ้ำเติม นายกอิงนะ ไปดูแลลูกดูแลเมียดูแลผัวตัวเองดีกว่า นะทำให้ครอบครัวพวกมึงมีความสุขมีความอบอุ่นดีกว่าแล้วมึงก็คิดธีมใหม่คิดงานใหม่ ที่จะจัดการ แล้วมันก็ <laughs> ตามนั่นแหละโอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ มีเพื่อนๆบอกมาว่าเวลาผมจะพูดชื่อใครให้เอาชื่อนามสกุลติดไว้ที่ กระดานไว้บอร์ดข้างหลังหน่อยจะได้ไม่พูดผิด ผมก็บอกแกไปว่าคือคือผมไม่รู้ผมจะเอ่ยชื่อใครไง คือผมไม่มีสคริปต์ไง ถ้าไม่รู้ว่าจะเอ่ยชื่อใครอ่ะผมก็จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรครับ นะ จริงๆครับผมพูด จากประสบการณ์ล้วนๆไงแล้วก็มันก็ไม่จำเป็นต้องไปจำชื่อแม่งได้ทุกคนหรอก <laughs> ก็ช่างแม่งเลยคือถ้าผมพูดแล้วรู้ว่าใครก็โอเคนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยครับขอบคุณครับขอบคุณที่ซื้อ ของผมนะครับผมก็ยังต้องการอยู่นะครับ ออเดอร์ช่วงนี้แบบลดน้อยลงเพราะเพื่อนๆคนจะช้ำใจ กับนายกอิงนะครับก็ซื้อกล้วยไปกินครับแก้ช้ำใจ นะ ช่วยซื้อหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครอีกแล้ว เดินอีกแล้ว วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่หกก็เข้าอีกแล้ว ก็มีค่าใช้จ่าย พอสมควรนะครับแล้วก็ค่าทนาย ก็ยังจ่ายเขาไม่ครบเลยนะครับช่วยซื้อกล้วยตากผมด้วยนะ ชุดละสองร้อยบาทนะครับมีทั้งกล้วยตากกล้วยกวน กล้วยฉาบกล้วยเบรกแตก กล้วยอบเนย แล้วก็ ชุดละสองร้อยเนี่ยถ้ากล้วยตากก็ห้าซองสองร้อยถ้าเกิดว่า กล้วยอื่นๆก็สามกระปุกสองร้อยบาทนะครับผมแล้วก็มีน้ำหอมน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลู ก็สี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ สุดท้ายนะครับผมอยากบอกพวกเรา ทุกคนว่า ชีวิตที่เร่งรีบอ่ะบางทีมันก็เหนื่อยเกินไปนะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ slow slow บ้างก็ได้ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง อะไร ผิดนัดไม่ใช่ผิดนัดเลิกนัดได้ อะไรได้ก็เลิกไปนะครับอย่าทำให้ชีวิตมัน รีบร้อนเกินไป นะ ก็ ชีวิตก็จะมีความสุขเชื่อผม นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณอ้าวลืมอีกแล้วครับถ้าจะเป็นสมาชิกสมาคมสื่อท้องถิ่นนะครับปีละสามร้อยบาท เข้าเข้าระบบอบรมแล้วก็จะ มีบัตรนักข่าวให้แล้วถ้าจะเป็นสมาชิก ไม่ใช่เป็นจะสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลก็เดือนละยี่สิบบาทนะครับ ช่วยกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี